Listen Channel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย AI
ช่วยให้คุณรับฟังนิยายได้โดยไม่ต้องอ่านเอง
ไม่ต้องเสียสายตานอนไปฟังไปยังได้
ก่อนรับชม Listen Channel
แนะนำให้คุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆของทางช่อง และขอความกรุณาไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อที่ทางช่องจะได้มีรายได้
หรือเพียงแค่คุณใช้ YouTube Premium แล้วดูคลิปเราทางช่องก็จะมีรายได้เช่นกัน และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป
และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนมันไม่ต่อเนื่องกัน คลิปนี้จะทำเพื่อแจ้งข่าวแก่สมาชิกว่า นักสลักวิญญาณตอนใหม่อัปเดตแล้ว และโฆษณาไปในตัว สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆ ได้ทางช่อง Listen GT และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel นักสลักวิญญาณ ตอนที่ 2740 เคราะห์มาเยือน แม่นางเสวียนเวียไม่ได้เจอกันนานเลย ที่ยอดเขาที่ก้าวหลินสวินยิ้มเอ่ยเสียงกังวาน ได้พบกับจินเทียนเสวียนเวียในเวลาเช่นนี้ทำให้เขาดีใจอย่างเหนือคาด ผู้คนบริเวณนั้นต่างมองไปยังจินเทียนเสวียนเวียอย่างอดไม่อยู่ ไม่ต้องสงสัยจินเทียนเสวียนเวียงดงามเป็นที่สุดชุดขาวยิ่งกว่าหิมะงามกระจ่างผิดธรรมดาประหนึ่งนางเซียนผู้สันโดษทำให้ผู้คนไม่น้อยตาเป็นประกาย ศิษย์น้องหลินสวินการแจ้งมันกำลังใกล้เข้ามาเจ้ากลับวอกแวกเพราะผู้หญิงคนหนึ่งนี่เป็นข้อห้ามใหญ่นะ ใกล้ออกไปฉีหลิงเจิ้นยิ้มเอ่ยปาก ไม่เพียงแต่เขาที่มาแล้วจงหลีหรันกู้เซาอินและฟู่เจาเซิงก็มากันหมด สำหรับศิษย์พี่จึงจะเป็นข้อห้ามใหญ่ หลินสวินชำเลืองพวกฉีหลิงเจิ้นปราดหนึ่งสีหน้าเรียบเฉยสุขุมเยือกเย็น คุณชาย ท่านจดจ่อกับการแจ้งมรรคก็พออย่าถูกรบกวน ตอนนี้จินเทียนเสวียนเวียก็รับรู้ได้ว่าไม่ใช่เวลามารำลึกความหลังกับหลินสวินในใจทั้งละอายและกระวนกระวายลอบตำหนิตัวเองว่าก่อนหน้านี้หุนหันพลันแล่นเกินไป หลินสวินยิ้มให้เอ่ยว่ารอแจ้งมรรคค่อยไปร่ำสุราสนทนากับพวกเจ้า ทันใดนั้นในที่นั้นมีคนหัวเราะหยันระคายหูขึ้นมาดึงดูดความสนใจคนไม่น้อยเป็นผู้ดูแลหอแรกมายาสวีเหวิน ครั้งแรกที่หลินสวินไปรับเบี้ยประจำเดือนที่เรือนสมบัติสวรรค์สวีเหวินเคยปรากฏตัวหมายจะใช้ฐานะผู้ดูแลมากดข่มหลินสวินพาเขาไปรับโทษที่หอแรกนภาแต่สุดท้ายก็ถูกเจียงเยี่ยขวางไว้ ใครหัวเราะอยู่ เสวียนจิวอินถลึงตาจ้องไปหลินสวินกำลังจะแจ้งมักนี่เจ้าอยากรบกวนจิตมรรคของเขาหรือช่างใจชั่วต่ำช้าที่สุดถ้ายังหัวเราะอีกก็กลับไปหัวเราะที่บ้านไป ถูกเสวียนจิวอินด่าทอใส่หน้าสวีเหวินโกรธจนหน้าเขียวทันที แต่ทั่วบริเวณล้วนฮือฮาไม่หยุด ละแวกยอดเขาที่9ตอนนี้มีคนใหญ่คนโตของสามหอ9ยอดเขารวมตัวกันอยู่มากมายแต่เสวียนจิวอินกลับเหิมเกริมไม่หวั่นเกรงกำเริบเสิบสารหาใดเทียบ ด่าสวีเหวินสาเสียเทเสีย ลือของข้าคนนี้แม้จะพูดจาหยาบกระด้างไปบ้าง แต่ก็มีเหตุผล กลับพบว่าเสวียนเฟยหลิงเอ่ยเสียงเรียบวันนี้หลินสวินแจ้งมรรคสำคัญขนาดไหนถ้าใครกล้าพูดอะไรที่ส่งผลเสียกับการแจ้งมรรคของหลินสวิน ทำเรื่องไม่เป็นผลดีกับการแจ้งมรรคของเขาข้าจะเป็นคนแรกที่ไม่ปล่อยคนผู้นั้นไว้ เสียงดังกระจายไปทั่วบริเวณสถานสะเตือนใจคน คนใหญ่คนโตอย่างพวกฟูเวินหลีชีเซียวอวินชื่อเวินสีหน้าต่างอึมครึมไปบ้างพวกเขาจะฟังไม่ออกได้อย่างไรว่านี่เสวียนเฟยหลิงกำลังถือโอกาสเตือนพวกเขา ที่พี่เสวียนพูดถูกต้องเป็นอย่างยิ่งวันนี้หลินสวินแจ้งมรรคดึงดูดสายตาทั้งสำนักทั้งเป็นเรื่องใหญ่ยิ่งตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนับแต่นี้ไปไม่ว่าใครก็ห้ามโวยวายโดยพลการถ้ารบกวนการแจ้งมรรคของหลินสวินทำให้เกิดเหตุไม่คาดฝันระหว่างที่เขาแจ้งมรรคอยู่ข้าก็จะไม่ปล่อยคนผู้นั้นไปเช่นกัน ที่เหนือความคาดหมายคือฟูเวินหลีเอ่ยปากด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ทำให้คนอื่นเดาไม่ออกว่าในใจเขาคิดอะไรอยู่กันแน่ เช่นนั้นก็ดี เสวียนเฟยหลิงจ้องมองฝูเหวินหลีอย่างลุ่มลึกฝ่ายหลังยิ้มน้อยๆให้ สุขุมเยือกเย็น ไม่มีใครจะโง่งมจนไปสร้างเรื่องไม่เหมาะสมระหว่างที่หลินสวินแจ้งมักอีก สำหรับพวกฟูเหวินหลีชีเซียวอวินแล้วเรื่องที่ควรทำก็ทำไปก่อนวันนี้แล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ผลลัพธ์เท่านั้น หลินสวินเห็นทุกอย่างนี้แต่ไม่ได้พูดมากอะไร สายตาของเขามองไปที่ฉินอูวีที่อยู่ข้างกายเอ่ยเสียงเบาว่าผู้นำยอดเขาขอให้ท่านพาคนออกไปจากที่นี่ด้วย ชินอูวิใจกระตุกรู้ว่าหลินสวินกำลังจะเริ่มแจ้งมรรคบรรลุระดับจึงไม่กล้าร่ำไรพาพวกโม่หลันซานฉินรั่วหลิงออกไปจากบริเวณยอดเขานี้ทันที ไม่นานนักท่ามกลางทะเลเมฆของยอดเขาก็เหลือหลินสวินเพียงลำพัง บัดนี้สายตาทุกคู่ต่างรวมอยู่ที่เงาร่างสูงโปร่งนั้นของเขา ความรู้สึกของผู้คนมากมายซับซ้อนนัก อย่างพวกตงหวงเซ่าเหวินชีชิงซือมู่จุนอู พวกเขาเข้าลัทธิแรกกำเนิดมาพร้อมหลินสวินแต่ตอนนี้หลินสวินมีจุดเปลี่ยนแจ้งมันคอมตะแล้วทั้งยังดึงดูดให้ทั้งลัทธิแรกกำเนิดจับตามอง ส่วนพวกเขาตอนนี้กลับเป็นได้แค่ผู้ชม และมีหลายคนตั้งตาคอยด้วยใจมุ่งร้าย อย่างผู้อาวุโสหอแรกพิสุทธิวงศ์ชิงวงผู้นำยอดเขาที่สองอวินเทียนหมิงผู้นำยอดเขาที่สามหนานป๋อง ผู้นำยอดเขาที่สี่มู่อวินเจิง7 เดือนมานี้พวกเขาทำไปหลายเรื่องแล้วแต่ละเรื่องนั้นอาจไม่สามารถสั่นสะคลอนจิตวิญญาณของหลินสวินได้จริงๆแต่เมื่อรวมกันมากเข้าก็เพียงพอทำให้สภาวะจิตหลินสวินปั่นป่วน อย่างเมื่อคืนหลินสวินที่เผยไอสังหารกับความแค้นอย่างเสียการควบคุมก็ถูกพวกเขาล่วรู้ชัดแจ้ง ในใจแต่ละคนต่างมีความคิดต่างๆกันบ้างคิดดีบ้างคิดร้าย ไม่ว่าจะคิดเช่นไรทุกคนต่างรู้ดีว่าสถานการณ์ของหลินสวินในวันนี้ไม่ดีนัก ถ้าแจ้งมักล้มเหลวจะสร้างแรงสะเทือนหนักหน่วงหาใดเทียบให้คีรีดวงกมลและสำหรับคนของลัทธิแรกกำเนิดที่หวังจะยืมมือหลินสวินมากำจัดปัญหาเรื้อรังและภัยร้ายในสำนักแล้ว ก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเช่นกัน ในส่วนของตัวเขาเองก็เท่ากับทุกอย่างพังทลาย แต่สำหรับศัตรูพวกนั้นนี่เป็นเรื่องดีอย่างไม่ต้องสงสัย และต่อให้เขาแจ้งมรรคสำเร็จแต่สิ่งที่ต้องเผชิญต่อไปก็ยังเป็นเคราะห์สังหารที่ไม่อาจหลบพ้นได้เช่นเดิม มิหนำซ้ำเคราะห์สังหารนี้เขายังหามาให้ตัวเองเสียด้วย นั่นก็คือการประลองกับศิษย์ระดับอมตะอย่างพวกชีหลิงเจิ้นจงหลีรัน4คน ทั้งยังเป็นการประลองแบบไม่ตายไม่เลิกราด้วย ใครจะคิดว่าคนที่เพิ่งบรรลุระดับจะเป็นคู่ต่อสู้ของศิษย์ที่อยู่ในระดับอมตะมานานแล้วเหล่านั้นได้ โดยสรุปแล้วในความคิดของหลายๆคนสถานการณ์ของหลินสวินย่ำแย่มากจริงๆ กระทั่งพวกรองหัวหน้าหอฟางเต้าผิงตู่กูยงเสวียนเฟยหลิงเมื่อได้รู้ว่าหลินสวินนัดสู้กับพวกชีหลิงเจิ้นยังเป็นห่วงและกังวลใจ แต่เรื่องเกิดขึ้นไปแล้วและหลินสวินก็กำลังจะแจ้งมรรคต่อให้ในใจพวกเขาไม่เห็นด้วยกับการกระทำนี้ของหลินสวินก็ทำได้เพียงเก็บกลั้นไว้ในใจไปก่อน บรรยากาศเงียบเชียบโดยรอบไร้เสียง หลินสวินสองมือไพล่หลังแหงนหน้ามองเวิ้งฟ้าเล็กน้อยเสื้อผ้าปลิวไปตามลมโดดเด่นและโลกี้ จิตใจของเขาสงบนิ่งและว่างเปล่าอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนดุจจันเพ็ญทะเลมรกตไร้ฝุ่นผงมลทิน เริ่มเถอะ เขาลอบเอ่ยในใจ กลิ่นอายทั้งร่างปลดปล่อยออกมาจากตัวเขาอย่างรวดเร็วทะยานสูงไปบนเวิ้งฟ้า นี่ก็เหมือนเหยื่อล่อความมืดอันน่าหวาดหวั่นผุดขึ้นในส่วนลึกของเวิ้งฟ้านั้นอย่างเงียบเชียบจากนั้นแผ่ขยายออกมาไม่มีที่สิ้นสุดประหนึ่งน้ำหมึกย้อมฟ้าคราม เพียงแค่ไม่กี่อึดใจ เวิ้งฟ้าที่เดิมปลอดโปร่งก็เหมือนจมสู่ราตรีนิรันดร์อันมืดมิด ใกล้กับยอดเขาที่9ไม่ว่าจะเป็นคนใหญ่คนโตพวกนั้นหรือเหล่าผู้สืบทอดต่างดวงตานิ่งขึงพากันมองไปที่เวิ้งฟ้านั้น กลิ่นอายด่านเคราะห์ที่ไม่อาจบรรยายได้กำลังอบอวลอยู่เงียบๆคล้ายภัยพิบัติที่เก็บกลั้นมาหมื่นการกำลังจะมาเยือนในวันนี้ เงียบสงัดมืดมิดกดดัน หลายคนรู้สึกเพียงความหนาวสถานลั่นปราดจากกลางหลังถึงสมองร่างกายสั่นสะท้านในทันใดสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายทำลายล้างหน้าครั่นคร้ามที่ประหนึ่งทำให้หายใจไม่ออก ต่อให้เป็นคนใหญ่คนโตพวกนั้นยังหน้าเปลี่ยนสีอย่างอดไม่ได้แววตาไหววูบโคจรพลังขับเคลื่อน ด่านเคราะห์ยังไม่ได้มาเยือนจริงๆแต่กลิ่นอายเช่นนั้นก็ทำให้หมื่นโลกสั่นไหวสรรพชีวิตล้วนหวาดหวั่นได้ มกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิแจ้งมรรคอมตะจำเป็นต้องผ่านด่านเคราะห์ที่เรียกได้ว่าอันตรายรอดได้ยากครั้งหนึ่งถูกมองเป็นเคราะห์มรรคอมตะที่น่าครั่นคร้ามที่สุด ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันขอเพียงเป็นผู้แจ้งมรรคทะลวงระดับไม่มีใครไม่ถูกคุกคามจากด่านเคราะห์นี้และคนที่ฝ่าด่านเคราะห์ได้อย่างปลอดภัยจริงๆ ก็มีไม่ถึง1 ใน 10เขาคว้าจุดเปลี่ยนแจ้งมรรคไว้ได้ก่อนแล้วดังคาด ผู้สืบทอดก้าวยอดเขาใหญ่หลายคนต่างเผยสีหน้าอิจฉาและหวาดหวั่น การแจ้งมันคอมแต่เป็นเรื่องที่พวกเขาเฝ้าฝันถึงเช่นเดียวกันแต่จุดเปลี่ยนแจ้งมรรคนั้นกลับผูกมัดพวกเขาไว้มั่นมาหลายปี ทว่าหลินสวินเพิ่งเข้าสำนักมาปีกว่าก็แจ้งมรรคอมตะแล้วเทียบกันเช่นนี้ในฐานะเป็นคนระดับเดียวกันใครจะไม่อิจฉาใครจะไม่รู้สึกทดท้อ เมฆาเคราะห์มืดมิดเหนือเวิ้งฟ้ายิ่งหนาแน่นหนักอึ้งอึดอัดเหมือนม่านโลหะดำมืดปิดบังแสงแห่งหมื่นกาลเอาไว้ กลิ่นอายทำลายล้างในโลกก็ยิ่งน่ากลัวผู้สืบทอดระดับมกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิเหล่านั้นต่างตึงเครียดไปหมดต้องหลบออกจากบริเวณนี้ไปไกลๆเพราะถ้าไปฝืนปะทะตรงๆเป็นไปได้สูงยิ่งว่ายามด่านเคราะห์มาเยือนจริงๆจะถูกพลังสะท้อนกลับ แต่เมื่อถอยหลังไปความขมขื่นก็ผุดขึ้นในใจพวกเขาอย่างเลี่ยงไม่ได้นี่เป็นมหาเคราะห์อมตะของหลินสวินแต่พวกเขาที่เป็นผู้ชมกลับถอยหนีไปทันทีเทียบกันเช่นนี้ทำให้พวกเขาตระหนักได้ว่าระยะห่างของพวกเขากับหลินสวินห่างกันชัดเจนเพียงไหน คนใหญ่คนโตเหล่านั้นต่างก็ไม่อาจสงบได้เช่นกัน แต่ละคนเผยสีหน้าแปลกใจสงสัย พวกเขาต่างเป็นคนที่เคยทะลวงผ่านเคราะห์มันคอมตะตะวะเคยผ่านเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนเมื่อนานมาแล้วผ่านพ้นจุดเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายยิ่งและรอดมาจากด่านเคราะห์ได้ แต่ตอนนี้พวกเขากลับสัมผัสได้อย่างฉับไวว่าด่านเคราะห์ที่ตนทะลวงตอนนั้นแตกต่างกับด่านเคราะห์ที่หลินสวินกำลังจะได้เผชิญในตอนนี้ กลิ่นอายไม่เหมือนกัน ถ้าบอกว่าด่านเคราะห์ที่พวกเขาทะลวงผ่านเป็นดั่งสายธารทะเลสาบเช่นนั้นสิ่งที่หลินสวินกำลังเผชิญก็เป็นไปได้สูงว่าจะเป็นคลื่นมหาสมุทร กลิ่นอายด่านเคราะห์น่าสะพรึงกลัวเช่นนั้นทำเอาพวกเขายังอกสั่นขวัญหาย เจ้าหมอนี่สมเป็นผู้สืบทอดที่เจ้าแห่งคีรีดวงกมลตั้งตาคอยมาเนิ่นนาน เกรงว่ามันคาอมตะสายนี้ของเขา สิ่งที่ต้องเผชิญก็คือด่านเคราะห์ย้ายฟ้าที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ พวกสัตว์ประหลาดเท่าอย่างฟางเต้าผิงตู่กูยงเสวียนเฟยหลิงสบตากันต่างมองเห็นแววตกตะลึงในดวงตาของกันและกัน ครั้นหันมองดูพวกฟูเวินหลีชีเซียวหวินชื่อเวินแต่ละคนสีหน้าอึมครึมหว่างคิ้วเต็มไปด้วยแววเย็นชา ในฐานะศัตรูของคีรีดวงกมล พวกเขาจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าหลินสวินแบกรับความหวังอันยิ่งใหญ่ของเจ้าแห่งคีรีดวงกมลเอาไว้ และจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าเส้นทางที่หลินสวินก้าวเดินเป็นยอดหนทางสู่อมตะที่มีอยู่ในตำนานเท่านั้น หากไม่เป็นเช่นนี้เหตุใดหลายปีมานี้พวกเขาจึงต้องอยากจัดการหลินสวินไว้ก่อนระดับอมตะ ตอนนี้เมื่อเห็นว่าหลินสวินกำลังจะฝ่าด่านเคราะห์สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายด่านเคราะห์ที่ผิดจากธรรมดานั้นในใจพวกเขาก็ไม่สบอารมณ์นักไอสังหารความแค้นและความโกรธพลุ่งพล่านปนเปกันไป หากไม่ได้อยู่ในลัทธิแรกกำเนิดพวกเขาคงฆ่าหลินสวินไปนานแล้วไม่มีทางให้โอกาสเขาได้แจ้งมันคอมตะ เส้นทางนี้ไม่เคยมีใครเดินมาก่อนเศษเดนคีรีดวงกมลอย่างเจ้าก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น ฟูเหวินหลีหัวเราะหยันในใจ ก็ในตอนนี้เอง ท่ามกลางสายตาผู้คนมากมายด่านเคราะห์ยังไม่มาเยือนเงาร่างของหลินสวินกลับลอยสูงในอากาศมาถึงใต้เมฆาเคราะห์หนาทึบเหมือนน้ำหมึกนั้น ผมสีดำดกหนาของเขาปลิวไปตามลมบนใบหน้าหล่อเหลามีแต่ความสงบแววตาราบเรียบไม่ไหวหวั่นมีเพียงเสื้อผ้าไหวกระพือสง่างามดุจเซียนบนฟ้า ทุกคนล้วนกลั้นหายใจจดจ่อตายังไม่กระพริบ กลัวแต่จะพลาดรายละเอียดอะไรไป ก็พบว่าหลินสวินชูแขนขวาขึ้นลวกๆท่าทางคล้ายชี้นิ้วขึ้นฟ้านิ้วมือเขาวาดไปพลางเอ่ยเสียเบาว่า เคราะห์มาเยือน สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆได้ทางช่อง Listen GT และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป